เรียนคณะกรรมการประเมินทุกท่านด้วยความเคารพ กระผมนายอภินึกศรีนาม ตำแหน่งครู อันดับคศสอง วิทยาสานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านละกอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา บุรีรัมย์เขตสี่ ขอรายงานผลปฏิบัติงานตามข้อตกลง พัฒนางาน พี เอ ให้กับคณะกรรมการได้รับทราบดังนี้ ขอบข่ายงานและหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายประกอบด้วยงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังนี้ ปฏิบัติการสอนครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและปีที่สอง ปฏิบัติหน้าที่กลุ่มงานบริหารทั่วไป ปฏิบัติหน้าที่ครูเจ้าหน้าที่พัสดุ ปฏิบัติหน้าที่ครูบริหารงบประมาณ ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้ดูแลและจัดทำทะเบียนทรัพย์สินโรงเรียน ปฏิบัติหน้าที่งานประชาสัมพันธ์ในโรงเรียน ปฏิบัติหน้าที่งานพิธีกรและฌาปนกิจศพในชุมชน ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สนองนโยบายและจุดเน้น การมีส่วนร่วมกิจกรรม การเรียนรู้วิชาชีพในชุมชน กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมสอนซ่อมเสริมจากกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ การจัดทำแผนการเรียนรู้ การสร้างสื่อ พัฒนาสื่อ การเรียนการสอน การทำวิจัยเพื่อพัฒนาผู้เรียนในชั้นเรียน กระผมขอสรุปผลการประเมินพัฒนาตามข้อตกลง พี เอ ดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลตามมาตรฐานตำแหน่งหน้าที่ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ สร้างและพัฒนาหลักสูตร ออกแบบการจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้ การสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ การศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ การจัดบรรยากาศในห้องเรียนที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน อบรมคุณธรรม จริยธรรม และพัฒนาคุณภาพลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุน จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆ ของสถานศึกษาที่ได้รับมอบหมาย ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หน่วยงานและองค์กรต่างๆ ที่มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องหรือสถานประกอบการต่างๆ ด้านที่สาม การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ องค์ประกอบที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาทักษะการอ่านสะกดคำภาษาไทย โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านแบบแจกลูกสะกดคำ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและสอง โดยใช้กระบวนการ Active Learning นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง นักเรียนมีการแข่งขันการเขียนคำ เช่น หอนำมอ หอนำนอ เป็นต้น ผลลัพธ์ในการพัฒนาประเด็นท้าทาย เชิงปริมาณ ผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและสอง โรงเรียนบ้านละกอ จำนวนเจ็ดคน ร้อยละแปดสิบ ที่เรียนในรายวิชาภาษาไทย มีผลพัฒนาทักษะการอ่าน ภาษาไทยที่ถูกต้อง และมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น เชิงคุณภาพ ผู้เรียนมีทักษะการฟัง การพูด การอ่าน การเขียนที่ดี และมีเจตคติที่ดีต่อวิชาภาษาไทย เอกสารร่องรอยหลักฐานแบบฝึกทักษะการอ่านแบบแจกลูกสะกดคำ ใบงาน ผลงานนักเรียน แบบบันทึกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตามที่กระผมได้รายงานกล่าวมานี้ กระผมขอจบการรายงานและนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณครับ